วันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาแฮงนะคะ เมื่อคืนไปเที่ยวงานใหม่มานะคะ งานใหม่ชนบทนะคะ แบบว่าทั้งเหนื่อยอากาศไม่หนาวนะคะ เมื่อคืนก็เลยแบบว่าตื่นขึ้นมาก็แบบเป็นแห้งๆก็เลยอยากแบบว่ากินตำมะละกอนะคะเดี๋ยวจะให้นางเอกตำนี่นะคะ
เอาแม่ดู มันเหลือมีดด้วย
วันนี้นะคะ ไม่มีขนมจีนนะคะ นางลีลาก็จะใส่แค่หอยโอ๊ยไม่ใช่พิษอยากไปเอาหอยไหม
ที่เสร็จละ
พุ่น
สแต็ก อัน เดี๋ยวเพิ่นทาย
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องนะคะ ก็จะมีแค่หอยนะคะ วันนี้ตามธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่มะกงมะกอกนานะคะนะพวกมะคงมะเขือมะกอกนาอะไรนะคะ
ฮะ ไปล้างมือ
เฮ้ยสิมันอย่างวุ่นวายอย่างน้ำคนอยู่แถวนี้ นะคะนี่ก็จะเป็นพวกส่วนของเครื่องเลยค่ะ พวกมะเขือทงมะเขือเทศมะกอกนานะคะ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องนะคะ ที่ปรุงนะคะ รอปรุงน้ำปลาร้าแล้วก็ปรุงอ่า ปรุงผงชูรสปรุงน้ำตาลอะไรอย่างนี้ละค่ะเนี่ยแบบว่าวันนี้จะเอารสชาติแบบว่าแซ่บๆนะคะ เพราะว่าแห้งนะคะ เมื่อคืน
เบิ่งฝนสิตกได้อพุ่นล่ะเบิ่ง ทางคุณอากาศแหลบปุ๊บ
นี่ค่ะใส่น้ำปลาร้าไปแล้วค่ะเนี่ยค่ะอะแดปนะคะแอปเอาขวดมาเทใส่กระปุกแล้วก็ว่าตัวเองต้มปรุงนะคะ
เขาอย่างก็เรื่องของเขา
นี่แค่วันนี้นางนะคะ คิดยังไงไม่รู้นะคะสองสามวันวันนี้แอปเอาปิดนงปิดหน้าปิดตาทำเป็นแม่คงแม่ค้าไก่ย่างเลียนแบบไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะ แบบว่าคนขายเขาย่างแล้วเขาก็จะมีหมวกมีอะไรใส่คลุมนะคะแหละ นะคะบรรยากาศก็แบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แบบว่า
หน้าดำค่ะ
สัมผัสกลิ่นอายได้เหมือนมันจะเปลี่ยนอากาศเข้าฤดูแบบว่าฝนตกช้าดอกมะม่วงเนาะเจ๊ ว่าไหม
ดอกบักม่วงบักม่วงหยัง มันอยากตกมันก็ตกนี่ล่ะ
จะเว้าดูไรเถาะยามคนไปเที่ยวเนี่ยจะอยากมายุงแล้วก็โทรไปกวน อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดทักมากวน
แล้วก็ว่าอยากรู้อยากเห็นนั่นเห็นนี่จะไม่ไปอยากรู้อยากเห็นน้ำคนหลายไม่ยีพิน
ขอรับขอรับ ทักมากวนบ่รู้จัก เวลา
เจ้านั่นแหละ อุ้ยหอมมากเลยนะคะมะละกอนะคะแล้วก็จะใส่ ใส่หอยเอาเจียวหอยลงไปใส่เลยมันจะได้ไม่คาว
โอ้ย
เนี่ยเออน่ะใส่ลงไปเลยเพราะว่าจะ ฉันบอกว่าฉันจะเอามาล้างอ่ะเจไม่เอามาให้ฉันล้างนะคะ
เสียดาย
โว้ยเอาไปล้างแม่ไส้เปีย เนี่ยค่ะก็ตามเสร็จแล้วนะคะโอ้แก้แห้งนะคะปวดหัวมากยังไม่ฟื้นเลยนะคะ ค่ะส้มตำแซ่บๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวมากินด้วยกันเลยนะคะนะคะ
ลูกค้ามาแล้วค่ะ
ลูกค้าทางไหนหรอ ลูกค้าแฟนไปไหนแล้วคะ ฮะทำไมไม่พาแฟนเดินมาซื้อด้วยอ่ะ
ฟังนะแม่มีแฟนเลย
ฮะ
จักบาทอ่ะ
ก็สิบบาทเหมือนกันแหละค่ะเอาสิก็เอาเอาเอาหนังไปไม้หนึ่งสิแล้วก็เอาไก่ออกไม้หนึ่ง
ไม่
เอาก็ลอง โอ๊ยตายแล้วปวดหัว เนี่ยค่ะไปแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะเนี่ยส้มตำยั่วๆค่ะอาจจะลายตานิดนึงนะคะมือไม่นิ่งนะคะเนี่ยค่ะ ส้มตำแซ่บๆเหมือนเดิมค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ